สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับ วันนี้เขาจะแกงหนอเนาะ
<laughs> จ้ามื้อนี้มาแกงหน่อกับแกงเห็ดเนาะจ้ะเนาะ
ครับ แกงหนอไหลเนาะ
หน่อไหลหามาได้มื้อนั้นจ้ะนี่
ครับ
ก็เอาลงก่อนเนาะ
ต้มไว้เนาะ
หน่อบ่หลายเนาะจ้ะว่าเอามาแกงจักถ้วยหนึงเพราะมันแซ่บมันนะแกงหลายมันบ่แซ่บบัดได้เห็ดมาหลายบัดนี้จ้ะมื้อนี้
ครับ
ต้มหน่อไว้ละ
ใส่ใบยะนางครับเนาะแกงหนอใส่ใบยะนางครับ
พูดนะนี่จ้ะเห็ดจากดอยอินทนนท์จอมทองเนาะ
<laughs> เหมาะครับโอ้
เดี๋ยวเฮา
ดอกคุณดูงามเอาขายหมด <laughs> ดอกบานกินเดี๋ยวกินดอกบานครับเนาะก็แสบอยู่
ใช่ว่า มีอยู่ทั้งดอกบานดอกจุ่มนั่นแหละ
ครับ <laughs> ตูมก็มีเนาะ
อืม
ครับเห็ดใกล้จะหมดก็จะได้กินเนาะ <laughs> เห็ดใหม่ๆเอาให้ลูกค้าหมดครับ
<laughs> แกงหน่อไม้สู่เด็กน้อยใส่เห็ดเนาะจ้ะเนาะใส่น้ำใบยะนางข้นๆ
หมูสองบางมากินตัวเนาะ
เจ้าถ้าเขาบ่กินก็ตักห่อเขาเมื่อเรือน
ครับ
ใส่เห็ดนี่เป็นดอกเป็นดอกเห็ดผึ้งก็มี
ครับโอ้เห็ดเหลืองก็มีเนาะ
อืม
ผึ้งเห็ดผึ้งเหลืองก็มีเห็ดระโงกเหลืองก็มีครับ ถ้าออกมาหลายเนาะวันนี้เอาไปแอว พอ พระผักหวานด้วยเนาะ ปลามันมีผักหวานนักเนาะ
จ้า หน้าผักหวานเราก็สิไปเก็บผักหวานเนาะจ้ะเนาะ
ครับ
มันก็บ่ไกลจากสาวแนดดอกจ้ะ
ครับ
หกสิบกิโลเนาะ
ครับ
ไปฮอดที่เราไปเก็บเห็ดมื้อนี้จ้ะ
ถนน
ขึ้นถนนไปบ่โดนบ่บ่ฮอดดอยอินทนนท์เด้เนาะตีนตีนดอยอินทนนท์จ้ะ
ถนน ครับ ถนนก็ ดีครับเนาะไกลครับ ไปเร็ว
เต็มหม้อแล้ว
โอ้เต็มหม้อแล้ว
ขออนุญาตเอาหม้อกระทะแกงนะจ๊ะมันจังกว้างมันแนมเห็นดี
ครับ
<laughs> ยังก็ยุบเนาะ
ครับ บ่ต้องใส่ผักผักละเนาะหรือว่าผักขาเนาะ
จ้าผักขาผัก ตูดีหอมหอม
ครับ
สว่าแกงเห็ดให้เขากินน่ะจะเอาหน่อไม้ใส่หน่อยหนึ่ง
ครับ
เดี๋ยวรอมันเดือดก่อนเนาะ
อืมโอ้ย
ใส่ละหน่อไม้
<laughs> คนรอมันเดือดก่อนครับ
รอเห็ดยุบก่อนนะคะ
ใส่พริกลงไป
นี่จ้ะตำพริก ใส่หอมแดงใส่กระเทียมใส่กระชายแค่นั้นเนาะจ้ะ
ครับ
วิธีแกงแบบ บ้านๆเฮาแกงแบบอีสาน
ครับทางเพบะไซครับ
ทางเหนือเพิ่นบ่ได้แกงจั่งซี้เนาะจ้ะแกงใส่ใบยะนางนี่บ่มี
กระชายนะ ครับ
ใส่น้ำข้าวเบื่อจั่งซี้ มีฮอดเห็ดผึ้งดังแหพู้นน่ะ
<laughs> เอาขมน้อยๆเนาะเห็ดผึ้งดังแหครับ
จ้ะ
ล้ำอยู่ครับ อืม เดี๋ยวเราสกรรมกันเนาะ
รอน้ำเดือด
ครับ เปลี่ยนหม้อครับ
มันคือมืดๆแล้วบ่ใส่ครัวเฮาค่ำแล้วเนาะจ้ะนี่ได้หน่อไม้ในตู้เย็นมาใส่เพิ่มอีกเนาะจ้ะอุ๊ยคิดได้ว่ามีหน่อไม้อยู่เฮาหน่อไม้ที่เฮานึ่งไว้
<laughs> ครับ หม้อเปลือกปะเตอเนาะ
เออ หน่อในตู้เย็นตอนนี้โอ้มีหลากหลาย
<laughs> ครับ อืม
แต่นี่เอามาใส่หลายๆเครื่องหม้อเลย
โอ้ย เห็ดหายแซ่บหมด <laughs> เห็ดมันยุบแล้วเนาะ
ซดน้ำร้อนๆบัดนี้ จ้ะ ตอนนี้ใส่น้ำปลาแดกแล้วเนาะ
ครับ
ใส่น้ำปลาแดกน้ำปลาชูรส <laughs> เริ่มแซ่บละ จักหน่อยก็สิใส่ผักอะเด้อ
ครับ อ๋อใส่ผัก
ใส่ผักขา
ผักขา
ผักอีจูลงเอ้ยบ่แม่น ผักให้นะ
<laughs>
ผักละผักขา
ผักขาผักละผักขาครับ
ผักขาลงไปนะจ้า ต้มไปก่อนสิสุกแล้วบัดนี้
ถ้าตั้งไหนนี่ผมจะใส่ผักละผักแคผักจี
หอมหอมแกงเปิดหน่อไม้เราใส่เห็ดละโงก
ผักจีไปเรื่อย
อ๋อใส่ผักชีไปเรื่อยนำ
อืมหอม
อันนี้บ่ได้ใส่
ผักแคด้วย
อืม
ผักอีเลิศนะ ครับ จีพริก ย่างเห็ดตะไคร้เนาะ
นี่จ้ะตำป่นพริกอ่อนเนาะ
ตามด้วยครับ ครับ
ตำบักพริกอ่อนป่นนำ
แกงเราเสร็จแล้วสุกแล้วเนาะครับ
จ้า นี่
ตะไคร้ ออกห่างๆเนาะ
จ้า
เป็นสกำเนาะ เอาตำครับ อ่าตำน้ำพริกต่อครับ
กระเทียมพริกเนาะจ้ะเนาะ
พริกเห็ดครับใส่น้ำพริกต่อ
จีพริก <laughs>
ตำน้ำพริกเห็ด
จีพริกจีกระเทียมต่อเนาะ
เห็ดตะไคร้ หอมๆกับกำลังจีใกล้จะสุกละ
สุกแล้ว
อ่าเอามาเลยสนะ
นี่จ้ะ
อืม อืม หอมครับ
อุ้ยหอมแห้ง
ครับ
เอาแบบ <laughs> เอาแบบบ่อันนั้นไหมบ่แห้งแห้งนะจ๊ะเนาะ
ครับ ออกมันมาดเนาะ
ที่แห้งก็บ่แซ่บ นี่จ้ะ
อืม
ตอนนี้ก็พอตำน้ำพริกอิ่มแล้วเนาะ
ใส่น้ำปลาร้า
ย้อนน้ำปลาแดกจักน้อยๆนะจ๊ะให้หอมๆเฮาก็ตำมาเลยหยังนะบ่ใช่วะ
ตำเลิกเกอะกัก
<laughs> บ่ฮื้อมันแหลกหลายเนาะ
ครับมันแหลก
เราบ่มักกินมันแหลกจ้ะ
ครับ
ใส่ชูรสหน่อยนึงนะจ๊ะเนาะ
ครับ
ทำนี่ก็เสร็จเรียบร้อย
อ๋อเรียบร้อยแล้วครับเนาะ
นี่จ้ะ
ทั้งแกงนอแกง
แกงหน่อป่นเห็ด
ผลเห็ดแกงนอใส่เห็ด
แกงหน่อใส่เห็ด
เห็ดรวมครับ
เห็ดรวมเห็ดระโงกเห็ดผึ้งเนาะจ้ะเนาะ
ครับ ครับผม
นี่จ้ะหอมๆแซ่บๆเลยเผาแรง คิดละกินละก็คิดฮอดบ้านเฮาเนาะคิดฮอดทางอีสาน
ครับผม
กินนำกันหลายๆจ้ะ กลุ่มโฮมกันกินม่วนเนาะจ้ะเนาะ
ครับผม
มาตอนนี้บ่ใส่กับเขาตัวไปขี้เขาแล้วจ้าค่ำล่ะ
ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวเหนือพาลุยครับ ทางเพจทาง YouTube ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ไปกินข้าวด้วยกันครับ นี่เนาะครับ